เดี๋ยวเราไปดูว่าตำ20มีอะไร20บ้าง ถ้าเกิดว่า20ทุกอย่างสั่งไปเลยนะ เต็มโต๊ะ <laughs> แม่เลี้ยง
ปลาเผามาแล้วครับ
เอ้ยปลาเผาแล้วครับ สวัสดีครับน้องเซอร์สวัสดีครับก่อน
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีแฟนๆช่อง Design Family นะคะ วันนี้เราอยู่หน้าเตาปลาเผา แต่ไม่ได้มีแค่ปลาเผานะ มีไก่ย่าง มีส้มตำมีข้าวเหนียวด้วย
ไก่ย่างอยู่ตรงนั้น
ใช่ ไก่ย่างเสร็จละ พร้อมไปเสิร์ฟละ วันนี้เราพามากินส้มตำไก่ย่าง ที่ร้านตำ20ไหน20ทำไง20 20
20นี่มัน30แล้ว
20 <laughs> เราพามากินส้มตำไก่ย่างที่แจ้งวัฒนะ14อุ้ยร้อนหลบก่อนหลบก่อน เข้าแจ้งวัฒนะ14มานะคะ ไม่ไกลมากนะคะ ก็จะ เข้ามาเจอร้านตำ20มันอยู่ในเขตอยู่หลังตลาดอะ อยู่หลังตลาดนี่ถึงแล้วที่จอดรถกว้างขวางนะ ข้างหน้าดูเหมือนจะเล็กๆนะ แต่ว่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่จอดรถจะกว้างขวางเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าตำ20มีอะไร20บ้าง ถ้าเกิดว่า20ทุกอย่างสั่งไปเลยนะ เต็มโต๊ะ <laughs> แม่เลี้ยง ไปเร็วน้องเซอร์ ถึงแล้วนะคะตำ20เขาชื่อร้านตำ20นะ แต่อยู่แจ้งวัฒนะ14ค่ะ แต่ว่าเมนู20 บาทเนี่ยมี2เมนู มีตำลาวกับตำขนมจีนค่ะ
ถ้าเกิดว่า20ทุกอย่างสั่งไปเลยนะ เต็มโต๊ะ <laughs> แม่เลี้ยง
นอกนั้นก็จะ30 40 50นะคะ แล้วแต่ว่าของที่ใส่เป็นอะไร เพราะจริงๆแล้ว20มันก็ยากเนาะ ถ้าเกิดว่าจะตำหมูยอ20มันก็ยากเหมือนกัน เพราะหมูยอแค่เราซื้อมาทำกินเองอะค่ะ แท่งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ20-30แล้วอะ แต่ว่าก็ถือว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะคะ แต่ว่า20 บาทก็จะมีประมาณ2เมนูนะ ถ้าใครคิดว่าตำ20คือทุกอย่างจะ20 บาทหมดไม่ใช่นะคะ คือเขามีวัตถุดิบเยอะให้เลือกหลายอย่าง อย่างสมมุติว่าเนี่ย ดูดิ ปลาช่อนลุยสวนอย่างเงี้ยค่ะ ปลาช่อนเป็นตัวนะ มีเครื่องมีอะไรด้วย ตกประมาณ290กว่าบาท ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ นี่ลาบปลาแซลมอน เมี่ยงหอยแครง100กว่าบาท ก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่าตอนนี้หอยแครงโลนึงเกือบ200เนี่ย นี่ยำปูม้า100 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเราจะกินอะไรนะ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง ราคาก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ไม่แพงแต่ขึ้นอยู่กับรสชาติละทีนี้ว่ารสชาติจะแซ่บเวอร์แค่ไหนเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองสั่ง ส้มตำที่ราคา 20 บาทมาดูค่ะ แล้วก็สั่งส้มตำที่เป็นพิเศษหน่อยมาดูว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหน แล้วก็รสชาติแตกต่างกันไหมนะคะ น้องๆบริการดีค่ะ น่ารักมาดูแลนะคะ แต่ละเดือนเขาก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็ลองติดตามเพจ Facebook ของตำ20 แจ้งวัฒนะ14 ได้นะคะ หาไม่ยากเลย เพราะคลิกนิดเดียวเจอเลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดโปรโมชั่นของแต่ละเดือน เพราะที่นี่นะคะ เขาจะเหมือนมีโปรโมชั่นมีอะไรเยอะเลย แล้วก็มีคนแบบว่ามากินมารีวิวมาถ่ายเยอะ วันนี้ที่เรามาถ่ายกันเนี่ยก็มีคนอื่นมาถ่ายด้วยนะ
อาหารมาแล้วครับ
เด็กหิวแล้วครับ เด็กหิวไหม
ถูกครับ
นี่นะคะ ไก่ทอดชิ้นละ20 บาท ก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยชิ้นหนึ่ง20 บาทเอ้ยเด็ก <laughs> รอก่อนมันร้อนจีลูก
หันให้เห็นมันเห็นเป็นก้อนอะไร
นี่ปีกไก่ทอดของใคร เงียบ มันร้อนครับต้องใจเย็นๆนะนี่ค่ะและนี้นะคะ เมนูตำปลา40 บาทค่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นกันยานะคะยำปูม้าสด ปกติ100 กว่าบาทนะเหลือ99 บาท อันนี้น้ำตกคอหมูย่าง อันนี้ลาบปลาแซลมอนนะคะ ชุดเล็กก็199 บาทค่ะ
หนูกินแล้วอ่ะแม่
กินแล้วเหรอโอเค เด็กน้อยหิวละน้องดีเซอร์หิวให้น้องดีเซอร์กินก่อนนะครับ น้องดีเซอร์ขอกินไก่ก่อนนะคะ
ตัวยง
เดี๋ยวให้นักชิม
มือถือได้มือถือ
ให้นักชิมจิ๋วบอก
มือถือเดี๋ยวหล่น
ไก่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยแค่ไหนให้กี่ดาว
ได้ดาว
100 ดาว <laughs> ไก่ทอด100 ดาวค่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไก่ย่างจะได้กี่ดาว ไก่ทอดเอาไป100 ดาวแล้วเนาะ
ไก่ย่าง500 ดาว
ไก่ย่างก็100 ดาวเหรออ๋อยังไม่กินรู้เลยเหรอว่า100 ดาว ฮะ ยังไม่กินก็ให้100 ดาวแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห การันตีความอร่อยจากน้องดีเซอร์แต่ว่าความแซ่บเดี๋ยวคุณแม่ขอชิมนะ ชิมน้ำยำแซลมอนก่อนดีกว่านี่ ดูสี แซ่บมาก นี่ขนาดกินแค่น้ำนะคะคุณผู้ชม กินแค่น้ำนะยังแซ่บขนาดนี้นะ โอ้โหแซ่บเวอร์อะเปรี้ยว เปรี้ยวแซ่บนี่อันนี้แค่น้ำนะคะไม่ได้พริกไม่ได้กระเทียมเลยนะ
ถ้ามันแซ่บถ้าเรากินน้ำอย่างเดียวถ้ามันแซ่บถือว่ามันแบบที่สุดในโลก
อ๋อ โอเค นี่คือตักแค่น้ำยำกินนะคะไม่ได้กินพริกไม่ได้กินกระเทียมนะมันจะแซ่บกว่านี้ น้ำยำเขาแซ่บมากอ่ะ นี่นะคะ แซลมอนนะคะ ชิ้นหนาๆนะนี่ต้องเอายำด้วย นี่นะคะยำแซลมอน ฟินมาก อร่อยมาก
ลมพัดแรง
นี่นะครับ ลมพัดแรงชิมแล้วนะครับ
แม่มากินนี่ลมพัดแรงกรอบๆมันห้อยอยู่ตรงนี้ลมพัดมันแรงมันกระเด็นมาใส่ตาเลย
ต้องชิมน้ำยำ สดมาก ไม่คาวเลยแต่ว่าปูจะไม่เย็นนะ บางที่เขาจะเหมือนแบบเอาปูไปฟรีซอะเย็นเป็นน้ำแข็ง ก็จะอีกรสชาติหนึ่งแต่อันนี้คือจะแบบว่าเป็นปูสดนะคะแล้วก็ จะออกหวานๆหน่อยแต่ว่าจะไม่เย็นแค่นั้นเองแต่อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ ชอบ เดี๋ยวชิมให้หมดทุกอย่างนะจะได้รู้เผื่อเป็นไกด์ค่ะเวลาใครที่แบบว่ามากินมาสั่งเงี้ยอยากจะสั่งอะไรก็ลองได้นี่ น้ำตกคอหมูย่าง นุ่ม ติดมันนิดนึง ใช่เลย
ไก่ย่างมาแล้ว
ไก่ย่างมาแล้วจ้า ชื่อ ไก่ย่างครึ่งตัวนะคะดูนี่ ก็จะแนวหนังกรอบนะ โอ้ยก็ นี่ จะสู้วิเชียรบุรีได้หรือเปล่า <laughs> ไปที่ไหนก็เจอแต่วิเชียรนะ วันนี้เรามาเจอ ที่นี่เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่อ่ะ
แปลกแล้วก็ให้น้ำจิ้มมะขามกับไก่ย่างแต่ให้น้ำจิ้มแจ่วกับไก่ทอดตลก
นี่อ่ะ ออกเค็มๆ อร่อย ก็ให้เป็นน้ำจิ้มมะขามนะคะเพราะว่าไก่มันออกเค็ม น้ำจิ้มนี่จะหวาน น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวาน อร่อย แต่ไก่ทอดมันจะจืดนะคะเขาก็จะให้น้ำจิ้มเป็นเหมือนน้ำจิ้มแจ่ว ตำถาดทะเล นี่สีอาจจะดูไม่นัวนะเพราะว่าเราสั่งเป็นส้มตำทะเลนะคะ ไม่ได้ใส่ปลาร้านะพอดี
ฉันหยุด
คุณแม่ไม่ได้ทาน ปลาร้านี่เป็นของคุณพ่อไปแล้วตำป่านัวๆอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ดู ไก่จะหมดแล้วอะ <laughs> โอเคมากินกันเลยนี่เต็มไปหมดเลยค่ะดู แคบหมูไข่หอย โอ้ยเหมือนตำป่าเลยนะพูดถึงอะ แบบเหมือนอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนแบบเหมือนของตำป่าเลยอะ
เนี่ยมีปูแกตัก
แต่ส้มตำอะ นี่ส้มตำทะเลเขาก็จะมีหอยนี่ไง ส้มตำทะเลมีหอยอุ้ย พริกฝามาตัวมันเริ่มเลย
หอยเป็นผู้นิวซีแลนด์
โอ้ยโอ้หอยเท่ามือ <laughs> นี่ตามทะเลนะคะก็จะมีหอย
เดินไม่เล่นลูก
มี ปลาหมึก มีจุ้งเอ้ยมีกุ้ง
กุ้งมันตายแล้ว
นี่มาทั้งทะเล นี่ ชึบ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 
แม่กุ้งแดงที่แขนแม่แล้วเมื่อกี้เนี้ย
ส้มตำออกแนวเปรี้ยวหวานนะคะ อร่อยเป็นแนวส้มตำทะเล แต่จะไม่จัดจ้านเหมือนพวกยำพวกเนี้ย ยำพวกนี้รสก็จะจัดกว่า แต่ว่าก็อร่อยสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบรสจัดจ้านมากนะคะก็จะแนวเปรี้ยวหวานอร่อยอร่อยเหมือนยำสำหรับวันนี้นะคะครอบครัว Design Family ของเราต้องบอกเลยว่าที่นี่อร่อยเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังไม่ Subscribe ให้หน่อยนะ
กระดิ่งด้วยลืมกระดิ่ง
อ๋ออย่าลืมกระดิ่งนะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องดีเซอร์ด้วยนะเพราะเวลามีคลิปใหม่เนี่ยกระดิ่งกุ้งกิ้งก็จะไปเตือนคุณค่ะวันนี้เราต้องขอตัวทานก่อนแล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย